สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Songkhla หนึ่ง Special กับดิฉันรสนาสโมสร ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมโครงการ MEP ของโรงเรียนบ้านม่วงพุ่มกันค่ะ ว่าเขาจะมีวิธีการจัดการเรียนการสอนอย่างไร แล้วดูวิสัยทัศน์ของผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และก็คุณครูในการจัดการเรียนการสอนกันค่ะ ไปกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงพุ่มค่ะ คุณสมฤดีแก่นบุญนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รองคะหนูอยากถามเกี่ยวกับอุปสรรคหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการจัดโครงการ MEP ของโรงเรียนบ้านม่วงพุ่มนี้ขึ้นนะคะมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับ ปัญหาอุปสรรคนะคะก็เหมือนกับเงา ตามความสำเร็จนะคะโรงเรียนบ้านม่วงพุ่มเราก็เช่นเดียวกันนะคะในการเปิดโครงการ MEP เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ประสบปัญหาประการแรกนะคะก็คือเรื่องของคุณครูชาวต่างชาตินะคะซึ่งในขณะนี้นะคะเราได้จ้างคุณครูชาวต่างชาตินะคะสามท่านด้วยกันนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะประสบปัญหาในเรื่องของคุณครูชาวต่างชาติที่มาทำการสอนกับโรงเรียนของเรานะคะสักระยะหนึ่งแล้วก็ท่านก็ลาออกไปนะคะนี่คือประการแรกประการที่สองก็คือเรื่องของงบประมาณนะคะโรงเรียนบ้านม่วงพุ่มเราได้รับการจัดสรรงบประมาณจากเทศบาลม่วงงามนะคะ
ค่ะ
ในการจ้างคุณครูชาวต่างชาติมาสอนนะคะแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้ก็งบประมาณส่วนนี้ก็ได้ถูกตัดไปนะคะโรงเรียนบ้านม่วงพุ่มก็เลยมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณในการบริหารจัดการค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนหลังจากที่เหมือนกับเปิดโครงการใช่ไหมคะก็ต้องมีทั้งปกติแล้วก็โครงการ MEP หนูอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณนะคะมีผู้ปกครองเขาท้วงติงหรือเปล่าคะเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมโครงการ MEP ถึงค่าเทอมแพงกว่าหรือว่าพี่มีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับนักเรียนที่เรียนโปรแกรม MEP นะคะทางโรงเรียนบ้านม่วงพุ่มของเรานะคะก็เก็บค่าเล่าเรียนแค่
ค่ะ
สามพัน บาทเท่านั้นเองนะคะซึ่งตอนนี้โรงเรียนของเราก็ประสบปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการที่ติดลบอยู่นะคะเพราะฉะนั้นทั้งทางผู้ปกครองนะคะก็เข้าใจและยอมรับแล้วก็ยินดีที่จะจ่ายค่าเทอมในส่วนนี้เพราะเห็นถึงคุณภาพและก็ศักยภาพของลูกเรียนลูกๆนะคะที่เรียนโปรแกรม MEP ค่ะ
ค่ะ เอ่อสำหรับสุดท้ายนะคะ พี่คิดว่าสิ่งที่เอ่อเป็นโครงการตัวนี้ค่ะ ช่วยส่งเสริมคุณภาพนักเรียนอย่างไร แล้วก็สามารถที่จะให้นักเรียนต่อยอดอย่างไรได้บ้างคะ
ค่ะสำหรับนักเรียนที่เรียนโปรแกรม MEP นะคะเราก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะคะเรื่องของศักยภาพของนักเรียนในการใช้ภาษาอังกฤษในการติดต่อสื่อสารนะคะ
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งเราก็มีความคาดหวังกับนักเรียนที่เรียนโปรแกรม MEP นะคะอยากจะให้ลูกๆในชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหกเนี่ยนะคะได้ใช้ภาษาอังกฤษในการติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งด้วยศักยภาพของท่านสราวุฒิสัตโธนะคะผู้อำนวยการสถานศึกษาคณะครูบุคลากรนะคะรวมถึง คณะกรรมการสถานศึกษานะคะแล้วก็องค์กรต่างๆที่มาช่วยขับเคลื่อนคุณภาพของนักเรียนโปรแกรม
ค่ะ
MEP เนี่ยค่ะให้มีศักยภาพซึ่งตอนนี้เราก็เห็นว่าคุณครูชาวต่างชาตินะคะก็ใช้เทคนิควิธีการสอนที่อาอาจจะใช้บทเพลงนะคะแล้วก็มีการเล่านิทานแล้วก็มีกิจกรรมเป็นเกมต่างๆเพื่อเร้าความสนใจของนักเรียนนะคะซึ่งขณะนี้โรงเรียนบ้านม่วงพุ่มของเราก็มีความภาคภูมิใจในศักยภาพของนักเรียนนะคะแต่ถ้าจะให้
ค่ะ
เพิ่มศักยภาพมากขึ้นก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยสามารถใช้ภาษาอังกฤษนะคะโดยเฉพาะลูกๆในชั้นป สี่ ป ห้า แล้วก็ป หก นะคะสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการติดต่อสื่อสารนะคะในชีวิตประจำวันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณรองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณครูอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณครูพานุพงศ์จรูนสกุลวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณคร
ครับ สูวัสดีครับ
คุณครูนะคะเป็นคนดูแลโครงการ MEP ของโรงเรียนบ้านม่วงพุ่มนะคะ คุณครูคะคุณครูมีวิธีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรคะในตัวโครงการ MEP ตัวนี้ค่ะ
ครับสำหรับโครงการ MEP นะครับก็เป็นโครงการอย่างที่เราทราบนะครับเป็นโครงการตามนโยบายของสพทนะครับสำหรับโรงเรียนที่มีความพร้อมนะครับต้องการพัฒนานักเรียนนะครับให้มีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษ แต่มันจะไม่เต็มรูปแบบนะครับเป็น Mini English Program นะครับซึ่งเราต้องมีการจัดการเรียนการสอนนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
ภาษาอังกฤษใน สี่ กลุ่มสาระก็คือภาษาอังกฤษนะครับ English แล้วก็คณิตศาสตร์นะครับ Mathematics แล้วก็วิทยาศาสตร์นะครับ Science แล้วก็ Health Education หรือสุขศึกษาพละศึกษานะครับซึ่งทางโรงเรียนของเรานอกจากจะจัดใน สี่ กลุ่มสาระนี้แล้วเรายังเพิ่มเติมในวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะครับในวิชา conversation นะครับครับครับ
คุณครูเริ่มสอนตั้งแต่ชั้นเอ่อหนูอนุญาตถาม
ได้ครับ
แล้วเริ่มแต่อนุบาลหรือว่ามาเริ่มตอนประถมคะ
อ๋อครับสำหรับโครงการ MEP ของประถมนะครับจะมีอยู่ หก ชั้นนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ชั้นป
ค่ะ
หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า และก็ป หก นะครับครับ
ค่ะ
ครับ
หนูอยากถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะคุณครูจบมาตรงสายไหมคะเหมือนในสายวิชาที่ตัวเองจะมาสอน MEP อะค่ะ
อ๋อครับสำหรับคุณครูนะครับที่จะสอนในโครงการ MEP นะครับก็ไม่จำกัดสัญชาตินะครับครูไทยก็ได้ครูต่างประเทศก็ได้นะครับโดยจะต้องมีคุณสมบัติหลักๆนะครับก็คือต้องผ่านการทดสอบนะครับความรู้ความสามารถนะครับในการใช้ภาษาอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
TOEFL TOEIC หรืออื่นๆนะครับที่สถาบันพัฒนาภาษาหรือหน่วยงานของสพทเขารองรับนะครับครับ
แล้วในตัวโครงการนี้ค่ะคุณครูมีการวัดระดับเด็กนักเรียนอย่างไรบ้างคะอย่างเช่นแบบเขาเรียนมาแล้วเขามีทักษะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะคุณครูวัดอย่างไรคะ
ครับผมก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้เน้นย้ำนะครับ
ค่ะ
หลักๆเลยนะครับก็คือเราต้องเน้นหลักๆเลยก็คือในเมื่อนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษแล้วสำคัญที่สุดในการใช้ภาษาอังกฤษคือสามารถที่จะพูดสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการวัดประเมินผลนะครับตามหลักการวัดและประเมินผลทั่วๆไปของของโรงเรียนนะครับตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีการส่งเสริมนะครับพัฒนานักเรียนในการแสดงออกเพื่อให้ชุมชนหรือสังคมภายนอกนะครับเขาได้รับรู้ว่านักเรียนของเราเนี่ยนะครับมีคุณภาพ
ค่ะ
อยู่ในระดับไหนนะครับ โดยส่งนักเรียนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ในมหกรรมวิชาการของภาคใต้หรือ Southern อี พี MEP Open House นะครับในทุกปี แล้วก็โรงเรียนของเราก็นักเรียนนะครับได้รับความชื่นชมนะครับจากบุคคลภายนอกและก็ได้รับรางวัลมาทุกปีครับครับ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นหนึ่งมุมมองจากคุณครูผู้สอนนะคะ แต่ว่าเรานะคะยังไปฟังอีกหนึ่งมุมมองหนึ่งค่ะ จากนักเรียนในโรงเรียนบ้านม่วงพุ่มนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังจากนักเรียนกันเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็เจอกลุ่มเป้าหมายของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เด็กๆกันค่ะตามมาเลย เด็กๆสวัสดีสวัสดีค่ะ เดี๋ยว เป็นนักเรียนโครงการ MEP ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพี่อยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยแนะนำตัวเองให้พี่หน่อย แนะนำให้สมกับที่เราเรียน MEP ให้พี่ฟังนิดนึง ใครจะเริ่มก่อนดี โอเค เชิญครับ
Good morning, everyone. My name is Bento Saidi. You can call me Bento. I study in class four slash two.
Hello, hello everyone. My name is Kamisha Senatip. My name, my nickname is Money.
โอเค ไม่ต้องตื่นเต้นนะ โอเคไอเชิญค่ะ
Hello, my hello everyone. My name is Pacharan Gamani. My nickname is Gang. I study four slash two.
First, let's introduce our school. There are three hundred eighty students here, including one hundred eleven students in kindergarten and two hundred sixty-nine students in primary level.
โรงเรียนของเราจะมีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยแปดสิบ คนค่ะ โดยแบ่งเป็นระดับอนุบาล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน และระดับประถม สองร้อยหกสิบเก้า คนค่ะ
ค่ะและอีกหนึ่งท่านที่เราไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผู้อำนวยการคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Songkhla เขตหนึ่งผอสราวุฒิสัตย์โทสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ด้วยความยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอคะหนูอยากทราบเกี่ยวกับความเป็นมาแนวทางที่ผอเริ่มมีโครงการ MEP ของโรงเรียนบ้านม่วงพุ่มเนี้ยค่ะผอได้แนวคิดมาอย่างไรคะ
ครับ หลังจากที่โรงเรียนบ้านม่วงพุ่มได้เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนบีสี่ม่วงพุ่มมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
โรงเรียนก็ต้องการที่จะหาจุดขายของโรงเรียน แล้วก็สรุปได้ว่าเราน่าจะมีความพร้อมเรื่องการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนและชุมชน
ค่ะ
ก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ จากที่เราไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็ศึกษาหลักสูตรของสำนักงานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็เราดำเนินการตามรูปแบบโดยการจัดทำแผนเพื่อเสนอสวท เป็นระยะเวลาหกปีและก็ดำเนินการตามแผนและหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีเราก็ขอรับการประเมินจากสพท.และได้รับการอนุมัติให้เปิดเป็นห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี ครับ
ค่ะผอมีหนูเชื่อว่าผอจัดมาทำมาหลายปีนะคะ โรงเรียนประสบผลสำเร็จในการจัดทำห้อง MEP หรือเปล่าคะ อย่างเช่นแบบส่งต่อนักเรียนไปยังโรงเรียนระดับมัธยมต่อไปอะค่ะ
ครับ จากที่เราทำมาปีนี้เป็นปีที่เก้านะครับก็ก็สำเร็จตามที่เราตั้งความหวังคาดหวังเอาไว้ก็คือหนึ่งประเด็นแรกชุมชนนะครับก็ให้ความสนใจและส่งบุตรหลานมาเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เด็กที่จบปีการศึกษาไปสองรุ่นนะครับก็ประสบผลสำเร็จตามที่โรงเรียนตั้งเป้าหมายไว้ก็คือโอเน็ตของโรงเรียนบ้านม่วงพุ่มเนี่ยสูงกว่าระดับชาติทั้งสองปีและเด็กที่จบ เอ็ม อี พี ของเรา
ค่ะ
ก็ไปสู่โรงเรียนยอดนิยมในจังหวัดสงขลาทั้งโรงเรียนมหาวชิราวุธโรงเรียนวรนารีเฉลิมและโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยครับนี่คือความสำเร็จที่ที่ที่ส่งผลต่อชุมชนครับ
ผอหนูขอถามก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนที่จะประสบผลสำเร็จอะค่ะ โรงเรียนมีการเอ่อเขาเรียกความร่วมมือกับชุมชนหรือว่าผู้ปกครองอย่างไรบ้างคะ หนูเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยไม่ได้มีงบในการส่งเสียลูกหลานของตัวเองขนาดนั้น โรงเรียนมีวิธีการช่วยเหลือหรือว่าประสานกันอย่างไรบ้างคะ
ครับโครงการนี้นะครับสำเร็จได้ด้วยดีด้วยความร่วมมือของชุมชนนะครับอย่างแรกก็คือวัดนะครับวัดให้ความช่วยเหลือของเรา
วัด ค่ะ
ทั้งๆที่โรงเรียนเราไม่มีวัดนะครับแต่เราได้ดูแลจากเจ้าวาดเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ศิษย์เก่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับศิษย์เก่าและช่วงแรกก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับให้งบประมาณในการสนับสนุนในระยะ สามสี่ ปีแรก
ค่ะ
ซึ่งช่วงหลังนะครับพอโรงเรียนมีงบประมาณพอจะช่วยเหลือตัวเองได้เราก็สามารถดำเนินงานโครงการนี้ตามแผนได้ครับ
หลังจากที่ผอประสบผลสำเร็จในการทำโครงการ MEP แล้วค่ะ หนูเชื่อว่าระดับศักยภาพถึงผอนะคะ เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยผออาจจะเปิดโครงการเพิ่มหรือเปล่าคะ หรือว่ายังก่อนอยากจะทำ MEP ให้ดีก่อนคะ
ก็คิดว่าต่อไปนะครับ จะไม่เชิงว่าต่อยอดนะครับจะเชิงว่าเตรียมความพร้อมให้มากยิ่งขึ้นก็คือจะน่าจะลดไปถึงระดับอนุบาลนะครับจะทำ เอ็ม อี พี ระดับอนุบาลด้วยก็คืออนุบาลสามนะครับจะจะเตรียมความพร้อมเพื่อพอมาสู่ระดับประถมแล้วเด็กจะมีความพร้อมมากขึ้นและอย่างหนึ่งครับที่เราจะส่งเสริมอย่างก็คือเรื่องคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับเราก็ใช้แบบแบบการส่งเสริมความแตกต่างตามบุคคลนะครับแต่เราคงจะไม่เปิดโครงการ
ค่ะ ค่ะ
พิเศษวิทย์คณิตก่อนนะครับ เราจะต้องการทำสองภาษานี้ให้ดีก่อนนะครับ
และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งวิสัยทัศน์ของผอสราวุฒิสัตโธค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณผอเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เรามาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป